อารมณ์ขึ้นลงเป็นวัฏจักรน้ำขึ้นน้ำลง วันที่บ้านอบอุ่นคุณจะเปล่งพลังสร้างสรรค์เต็มที่ แต่วันที่บ้านปั่นป่วนคุณอาจหมดแรงทำงาน จงสร้างสมดุลด้วยการจัดตารางดูแลตัวเองเล็กๆ เช่นชงชา อ่านหนังสือก่อนนอนเพื่อคงความนิ่งท่ามกลางคืน สวัสดีชาวกรกฎ ปูสายละมุนก้ามแข็ง เดือนสิงหาคม 2568 มาถึงพร้อมแสงจันทร์สวยแต่กระแสน้ำแรง บ้าน ครอบครัวและความรู้สึกเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง คุณอาจต้องบาลานซ์งานกับหน้าที่ดูแลคนใกล้ตัวอย่างละเอียดอ่อน โปรเจกต์เกี่ยวกับอสังหาเฟอร์นิเจอร์ หรือบริการลูกค้าจะวิ่งเข้ามา คุณได้รับบทผู้จัดการรายละเอียด ตั้งแต่ดีไซน์จนถึงการส่งมอบ ระวังอาการวิตกกังวลจนตรวจงานช้ากว่ากำหนด ใช้ template หรือ checklist ลดภาระสมอง แล้วงานจะเดินไวขึ้น รายจ่ายซ่อมบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือค่าเลี้ยงดูครอบครัวสูง แต่มีทางเสริมจากการปล่อยเช่าทรัพย์สินหรือขายของสะสม ระวังสัญญาแฝง อ่านทุกบรรทัดก่อนเซ็น และกันงบฉุกเฉินไว้เผื่อค่ารักษาพยาบาลผู้สูงอายุ คนโสดมีเกณฑ์เจอคนใจดีผ่านกิจกรรมเพื่อสังคม เช่นปลูกต้นไม้หรือระดมทุนช่วยแมวจร เปิดใจช้าๆ พัฒนาความสัมพันธ์ทีละชั้น ส่วนคู่รักคุยเรื่องบ้านหรือลูกให้ใช้คำอ่อนโยนไม่กดดันกัน จะช่วยให้บ้านเป็น safe zone แท้จริง อย่าขังตัวในเปลือกจนเกินไป พาตัวเองออกไปเจอแดด ทะเลหรือคาเฟ่สงบ ให้หัวใจได้พัก การเติมพลังเล็กๆ จะสะท้อนกลับสู่คนที่คุณรักด้วย ขอให้คลื่นทะเลพาเอาปัญหาออกไป ทิ้งไว้แต่ความเย็นสบาย ส่งเสริมให้คุณแข็งแรงทั้งใจและงาน ก่อนจากกันเรามีไอเทมเสริมดวงมาให้ช่วยอุดหนุน ลิงก์ Affiliate อยู่ใน description เลย และฝากกดไลค์ Subscribe Follow ช่อง AI ทำนายดวงด้วยนะคะ การพยากรณ์เป็นเพียงแสงนำทางเล็กๆ ที่ส่องสว่างบนเส้นทางชีวิต แต่ไม่ใช่โชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า จงใช้ชีวิตด้วยสติและปัญญา หมั่นทำความดี และเว้นความชั่ว เพราะพลังแห่งคุณงามความดีจะนำพาคุณไปสู่ความสุข และความสำเร็จที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดไปนะคะ